มันอยู่ชั้นล่างเหรอ
ผีอยู่ข้างหลังกูอ่ะ
มันอยู่ชั้นบนน่ะ
เฮ้ยหยุดนะ
ผีอยู่ข้างหลังกูอ่ะ
หยุดนะเจ้าผีร้าย
เฮ้ย
กูกลัวล่วงหน้าเลยกูรู้เลยชะตากรรมจะเป็นยังไง เมื่อกี้กูกลัวล่วงหน้ากูว่าแล้วเชียวว่ากูต้องโดน เฮ้ยดูก็โดนผีหลอกก่อนเล่นแล้ววันนี้อยู่กับเกม Devour เป็นเกมไล่ปีศาจ นั่นแหละ เพิ่งเล่นครั้งแรกไม่รู้รายละเอียดเท่าไหร่ ไปกันเลย
USA, 2006. You have arrived at Anna's house to find out what
เขาบอกเราจะมาหาค้นหา
or who
อะไรสักอย่าง
has gone wrong.
หรือใครที่ได้กระทำผิด
สวัสดีสหาย วันนี้เราจะมาดูว่าแอนนาแม่งทำผิดอะไรกัน
ฮัลโหล
เฮ้ยเจอฟางเต็มเลยเนี่ย
เออนั่นแหละที่ผมเจอนั่นแหละฟางตรงนั้นเต็มเลย
เฮ้ยมีเสียงอะไรไม่รู้ กดอะไรใช้ของอ่ะ
กด E ป่ะครับ
กด E กด E เพื่อเก็บกด G เพื่อทิ้งของ
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย
กูปล่อยแพ้ออกไปแล้วอ่ะ
ไหนอะไหนเจ๊
อ้าว จริงด้วยพี่มาร์ค
นี่ไงเปิดประตูได้แล้วอยู่ตรงนี้ประตูฝั่งนี้ เฮ้ยเชี่ย
เอาแล้วไง
อุ้ย
อะไรอะไรอะไร
ไหน
อย่า body block อย่า
อ่ะ
body block
ชิบหายแล้วแล้วทำไมน้องต้องมาก่อนด้วยเนี่ยทำไมน้องมาก่อนด้วยเนี่ยแล้ว
เอออย่ามายืนบังดิ อย่ามายืน
ไปไปกี้ไปก่อนกี้ไม่เข้าไม่ไป
เรื่องกับกูไม่ได้ด้วย
บอลลี่นำไป
พี่อ้ำ
เดินไปดิ
พี่อ้ำ
น้ำหน่อยน้ำ
เห็น
อะไรกี้
เฮ้ยอะไร
น้องปะ
ทำไมกี้ออกไปข้างนอกอ่ะ
แดงๆตรงนั้น
นั่นดิน้องก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเจอผี เจอผีเจ๊ตรงไปเจอผีเลยนั่นน่ะ
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย
เห็นแดงๆไหมเห็นแดงๆไหมนั่นไง
ฉายมันฉายมัน
เฮ้ยทุกคนเป็นไงบ้าง
ฉายมันเจ๊ฉายมัน ฉายมัน เฮ้ย ไม่ใช่แล้วเจ๊ไม่ถูกต้องแล้ว
เฮ้ย
นี่ไงให้แพ้กินแล้ว ข้าจับแพ้ได้แล้ว ข้าจับแพ้ได้แล้วข้าจับแพ้ได้แล้วมันต้องให้ฟาง แล้วที่เผามันอยู่ไหน
ผีลงมาชั้นหนึ่งผีลงมาชั้นหนึ่ง
อันนี้ไม่ใช่ที่เผาอ่ะ
ใช่ใช่ใช่นี่ไง เนี่ยข้าเผาแพ้แล้ว1/10แล้วมันต้องโกรธนะเฮ้ยเฮ้ยมันโกรธมันโกรธ กี้มันโกรธไอ้กี้มันโกรธ
มา
บ้านผีมีไบเบิลได้ไงวะ แพ้แพ้เจ๊แพ้
และไม่มีแล้ว
เฮ้ยใครกระซิบวะ
ฮะหายไปไหนหมด
ผมตกใจคือมันเริ่มหลอนขึ้นเรื่อยๆนะเอาจริงๆไอ้เจ้ไอ้เจ้เฮ้ย
ไม่เคยเผาอ่ะ เผาไม่เรียกเลย
มันอยู่ เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังทิกกี้ วิ่งไม่ดีทิกกี้
เฮ้ยติด
ทิกกี้
ติด
ทิกกี้
กูติดบั๊ก what the fuck
ช่วยด้วย
อยู่ในบ้านกันใช่ไหม
ทิกกี้ข้างหลังเข้า
วิ่งไปดิ
ใช่ใช่เจ๊
ทิกกี้
วิ่งไป ทำไมมองทำไม
ทิกกี้ทิกกี้
เหมือนเผาแพะปุ๊บปุ๊บนะแม่งวิ่ง
มาแล้วทิกกี้
พี่มันมา
เลยอ่ะ
ทิกกี้
ใช่ใช่
วิ่งดิ
หนีแล้วทิกกี้
เจ๊ลองหันลองปิดไฟฉายดูแล้ว
ทิกกี้
ไออยู่ไออยู่
เห็นไฟฉายในใบวิ่งมาปะ
ฮิกกี้ช่วยพี่ด้วยฮิกกี้พี่โดนฮิกกี้
เห็นเอ้ยเดี๋ยวถือฟางก่อนเดี๋ยวจะไปจับแพะตัวอีกตัว
จริงเหรอ ไหน
มัน stun มัน stun มัน
มาให้จับแพ้10 ตัว
stun
อยู่ชั้นบนบอก
ต้องบูชาจนครบอ่ะ
ใช่ใช่ ลงข้างล่างก่อนแล้วใครจะอยู่ก็อยู่
พี่น้องแตก
มาเข้าบ้านกันเถอะ
ใช่เหรอ
น้องโดนมันลากไปกิน
ที่ไหน
อิกกี้ตายแล้วเหรอ
ไม่รู้
ที่ไหนฮิกกี้อยู่ไหนโอ้ยฮิกกี้ล้มฮิกกี้ล้มเราขึ้นนะโอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มันอ่อนเปรี้ยอยู่
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันมี
มันกินแล้วมันอ่อนเปรี้ย
ลูกน้อง
เออกูถือฟางมา
พี่ใช้ first aid ให้ฮิกกี้แล้ว
น้องไม่กินฟาง What the fuck
ไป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 
เฮ้ยผีมันเอ้ยเฮ้ยมันเอาแล้วมันเอาแล้ว
ผีมันคัน ผีมันคันคอเอาอะไรล่ะ
ไปเร็วฮิกกี้นี่แพะนี่แพะดูหน้ามันเลยไม่น่ากลัวว่ะ
น้องหาฟางอยู่
ฟางอยู่ในมือกูนี่ไง
น่ารักอ่ะ
ไม่มันต้องมีคนละอัน
น้องก็น่ารักอยู่นะ อ๋อมันใส่ไว้ได้แล้วเผาทีเดียววะ
เฮ้ยใส่ไฟให้หน่อยใส่น้ำมันให้หน่อย
ใส่แล้วแพ้มันตายเลยเนี่ยยังไม่ต้องเผามันก็ตายเลย
ได้เดี๋ยวใส่
เฮ้ยดูผีไว้ด้วยดูผีไว้ด้วย
มันมามันมามันมา
ดูอยู่ดูอยู่
เผาเร็วเผาอีก
ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้วเพิ่งใส่ไปเมื่อกี้
เผาไหม้แล้วเผาไหม้แล้ว
ไปพี่ไปหาอีก5ตัวจำได้เปล่าที่อยู่ห้องใต้หลังคาไป อุ้ยพี่อ้ำ
stun แล้ว stun แล้ว
ต้องหนีถ้าหลังสตาร์มันจะตาแดงพี่เราจะไปไม่ได้พี่อ้ำบนหลังมาพี่อ้ำ
เอ้ย ฮิกกี้ฮิกกี้ เฮ้ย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 ฮิกกี้พี่สวยแล้วข้างหน้าก็มีพี่น้อง
น้องกลายเป็นผัวมันอีกแล้ว
แย่แล้วผีมันเปิดประตูได้ด้วยโอ้ my god
มันลากน้องมาแดกอีกแล้ว
ทำไมฮิกกี้ตายบ่อยอ่ะไม่เอา กี้พี่กำลังไป อดทนไว้
มาร์คยูวีโหมดอะ
มองทำไมหลบ ไปผี body block
first aid มัน อยู่ไหนวะ
ไม่ค่าหา first aid อยู่
อิกกี้ มันคันหมาเลย
อ้าตกใจ มาดูว่าเดินทะลุได้
น้องพาคนมาหาด้วย2ตัวเดี๋ยวพี่จะมินด้วย
ชิบหายแล้ว นี่ไง first aid อยู่ในมือมาร์ค
เฮ้ย เฮ้ยมันข้าง
แสบตา
มันข้าง มันข้างแล้ว
เบิร์นอีกตัวให้ตายก่อน
เฮ้ยแย่แล้วมันมาแล้วไอ้กี้ ไอ้กี้มันล่ามันล่าอยู่มันล่าอยู่มันล่าอยู่
มาเนี่ยพี่มาร์ค เฮ้ย เรียบร้อย
อิกกี้
ฮะ
ทำไมอิกกี้ไม่บอกพี่ว่าการที่โดนผีหลอกมันน่าตกใจขนาดนี้ฮะ
<laughs> มันสะดุ้งเลยอ่ะพี่
กูกระเด็นเลย เจอผู้นำทัพแห่งสวรรค์มิคาเอลซะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมัน active มัน active มัน active
เฮ้ยเห็นแล้ว เฮ้ยไปทางไหนอย่าทิ้งฉัน
อยู่ไหนกันเนี่ย
อย่าทิ้งฉัน เฮ้ยมันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้ ช่วยด้วยช่วยพี่ด้วยช่วยพี่ด้วย
เมื่อกี้กูเห็นมันวิ่งยกมือขึ้นแล้ววุ่น ตลกที่เป่งอ่ะ ไอ้โตมันวิ่งหนียังไงหนีไม่พ้นเนี่ย
stun ไหม stun ไหม stun ไหม
ไอ้มันติดตาแล้วพี่อ้ำรอมันตาแดงเอ้าพี่อ้ำขังเอ้าปิดตัวเองเอ้าพี่อ้ำยังไง
เฮ้ย เอา เผามันเจ๊เผามัน
เจ๊อย่าเพิ่งเผานะเจ๊อย่าเพิ่งเผา
ใส่ไว้ใส่ไว้ได้ใส่ไว้ได้ใส่แล้วแพ้มันจะแตก แพ้มันจะแตก
ไม่ยังไงก็ต้องเผาแพะอยู่แล้วแตกได้เลยเดี๋ยวค่อยเอาน้ำมันราด
โอ้มือเสียงยังดังเลยสัส
ฮิกกี้ตกใจเหรอ
ได้ดิ
ฮิกกี้ร้องฮิกกี้ร้องอ่ะฮิกกี้ร้องสะใจว่ะ
เดี๋ยวนะรอฮิกกี้มาแล้วเอาน้ำมันราด
โยนแพ้ลงไปยังไงอ่ะ
ไอ้น้อง
ลงไปเลย
น้องเจอแพ้อีกตัวนึงแล้วน้องเจอแพ้อีกตัวนึงแล้ว
พี่อ้ำเดี๋ยวไป เอางั้นมาเลยเอามาเดินวิ่งมาเลยแล้วเอาน้ำมัน
เฮ้ยมันล่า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 
พี่อ้ำถือน้ำมันราด ราดเลยเนี่ยมันราดแล้วราดลงไปเลย
ต้องเล่นมันต้องเผามัน Burn her
มันไม่ตามพวกพี่ไปอ่ะ
Burn her together
พี่
เอาฮิกกี้โดนเหรอ
ไม่
เฮ้ย
โอ้ยพี่แตก
มันตาแดง
มาร์คโดนมาร์คโดน ชิบหายมาร์คโดนมาร์คโดนเจ้มาร์คโดน
มันมา
ผีมาผีมา
เฮ้ยเล่นมันอย่านะ stun เฮ้ย
ว้าโดนอีกแล้ว
อ๋อมันลากไปแล้วมันลากมาไปแล้ว
กลับ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
เย่
เฮ้ยอะไรอะ โหมันอย่างนี้เลยเหรอมัน spawn อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
ผีมาอีกแล้ว
มันอยู่ชั้นล่างเหรอ
ผีอยู่ข้างหลังกูอ่ะ
มันอยู่ชั้นบนน่ะ
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยหยุดนะ
ผีอยู่ข้างหลังกูอ่ะ
หยุดนะเจ้าผีร้าย
ไปไหนแล้วอ่ะ มาเมื่อกี้ผีวิ่งตามมาไปไหนแล้ว
พี่กี้ตรงพี่มี first aid อยู่ข้างหน้า
พี่บอกใครน้องก็ลบกับพี่เนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ เอา
มาฉันเข้าแล้วไป
เจ๊ช่วยด้วยเจ๊
เลยกระแตง
ไอ้ตรงนี้มี first aid กันนึงอ่ะอยู่ตรงนี้ first
หมดแล้วเว้ย หมดแล้วเว้ย
นี่ first aid อยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมไปช่วยเอง
แต่เจ๊มันใจร้ายเจ๊มันชั่ว
เอาน้ำมันไปมาเอาน้ำมันไป อ่ะบอกเอาน้ำมันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย มันอยู่นี่ พี่
stun stun stun
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีใครอยู่ก็อยู่
ไปแล้วไปแล้ว
ใครอยู่ก็อยู่
พี่กี้
ใครอยู่ก็อยู่
คำว่าพี่น้องอะมันจบกันตรงนี้แหละ พี่กี้ขอแพ้ตัวพี่กี้
น้องกำลังหาอยู่หาไม่เจอ
เฮ้ยเจ๊เจ๊เอาตัวมาบังให้หน่อยเจ๊
มา
บังเข้าไว้
อะไรคือตัว
มาแล้วมันมาแล้ว
เจ๊บังเข้า
มาบัง
มันมาแล้ว
ไว้
ฮิกกี้โดนฮิกกี้โดนฮิกกี้โดน
ไอ้โตมึงปล่อยให้น้องโดนหิ้วไอ้เด็กกาก
ปล่อยมันไปคำ
นูบ
คิวมีโคตรไวเลย
ว่าน้องอ่ะมันจบสิ้นกันวันนี้แหละ
ใครมีแกะมั่งอ่ะใครมีแกะบ้าง เนี่ย
เฮ้ยมันเอาอีกแล้ว
ใครเหรอ
เราไปด้วยกันเราไปด้วยกันเราไปด้วยกัน
เค
นั่นนะเฮ้ยผีผี ผี แตกแตกแตก
นั่นไงมีคนล่วงแล้วนั่นน่ะ
มีใครถือ first aid ไหมไปหาฮิกกี้เลย
เฮ้ยมันล่าอีกแล้วไฟ
Hello, cutie pie.
เฮ้ยฉายไฟมันฉายมันแล้วนี่ กี้เราอยู่ด้วยกันมันลากเรามารวมกันมันจะฆ่าเราด้วยกัน พี่กี้มันจะฆ่าเราพร้อมกันทั้งหมดเจ๊ชุบข้าเร็วเจ๊เร็วเร็วเร็วดิชุบเร็วเจ๊
โดนหิ้วอีกแล้วพี่ข้างหลัง
พี่มิน รถไถอยู่ข้างหลัง
เร็วเร็วพี่กี้รีบลุกพี่กี้รีบลุก มาแล้วมาแล้วกี้ใครอยู่ก็อยู่ใครอยู่ก็อยู่
มันลากผมมาหน้าบ้านอ่ะมันลากผมมาหน้าบ้านมันกำลังอดควรอยู่หน้าบ้าน
กี้เจ๊รีบ
โอ้ย
วิ่งไปแล้ววิ่งไป
ขึ้นมาเร็ว เจอแพะเจ๊เจอแพะมีฟางไหมลูกเจ๊เจ๊ เจ๊
จุดจบเลยเนของ
ลงมาช่วยอ่ะกูลงมาช่วยเล่นแล้วมึงก็ว่ากูแอบกูไม่เล่นแล้วนะ
ไอเจ๊ดู อ๋อ ผีกล้าขอผีกล้าขอ อ่ะ
พี่กอขาปากกอขี่ปากกอขี่
ร่วงกันหมดเลย
กูกลัวล่วงหน้าเลยกูรู้เลยชะตากรรมจะเป็นยังไง เมื่อกี้กูกลัวล่วงหน้ากูว่าแล้วเชียวว่ากูต้องโดน
ยอมซิโลลาให้แก
โยซิโลล่ามา
่
ผีมันกำลัง
ซาตาน
ผีมันมาแดกเราแล้วโอ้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 
พี่อ้ำดูไว้ดิพี่อ้ำ
ไม่เท่าไหร่ฉากนี้ไม่เท่าไหร่
ฉากนี้ไม่เท่าไหร่
ตะเกียกลัวล่วงหน้าไปแล้วเรียบร้อย เราไม่บอกด้วยนะว่ามีผีอยู่ที่ตรง
เหี้ย
ล่างบันได โอ้โหโดนเกาะขาชีวิตก็ไม่รู้บรรลัยเลย
ทุกคนเนี่ยโดนก่อขาก็ตายหมดอะ